ประมาณห้าหกมื้อเนาะค่ะก็ก็ถึงปีใหม่นะคะ คิดใหม่ทำใหม่นะคะ คิดดีทำดีบารมีเกิดเพิ่นว่าค่ะวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งมกราสองห้าหกแปดนะคะ แต่ว่าหวยรัฐบาลไทยเฮาออกวันที่สองนะคะวันที่สองแม่ครูก็สิไปเฮ็ดต้นโอ้บ่บ่ทันได้เฮ็ดต้นเนาะยิ้มเนาะ
ครับผม
จะได้ไปแห่ได้ไป
รำถวาย
รำถวายบ่แม่นแห่ไปรำถวายบวงสรวงเนาะค่ะบวงสรวงสถานที่วัดป่าบ้านเมิดหม้องที่แม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างนะคะ
ครับผม
มหาเจดีย์แล้วบัดนี้สร้างเสยเพิ่นบอกแล้วว่ากำแพงแก้วกำแพงอิหยังก็เพิ่นว่าล้อมรอบกำแพงแก้วกำแพงเงินกำแพงทอง แล้วก็เฮ็ดสี่จุดสี่มุมค่ะงบประมาณก็หลายเติบอยู่เนาะค่ะหลักล้านค่ะแม่ครูก็ได้แต่ภาวนาแม่ครูก็สิไปรำถวายมื้อวันที่หนึ่งขอพรเพิ่น
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็คันมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานแม่ครูก็สิให้สร้างซื้อเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่างบเรามันบ่ถึงเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดหม้องตัวอั่นเจดีย์แล้ว แต่ว่ามันขาดอยู่รอบข้างอีกมันต้องใช้งบใหม่เด้อยิ้ม
ครับผม
ใช้งบใหม่อีกมันมันให้ว่าองครักษ์เพิ่นสี่จุดสี่มุม
อ๋อ ครับ
แล้วเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอิ้นกำแพงแก้วอืม
ครับ ได้โชคก็ค่อยทยอยเฮ็ดไปครับ
ค่ะทยอยเฮ็ดไปนะคะแม่ครูก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเพิ่นได้รับรู้รับทราบการกระทำที่แม่ครูได้เฮ็ดแล้วก็รำบวงสรวงคารวะจั่งซี้น่ะค่ะเราก็เฮ็ดด้วยใจเนาะค่ะเนาะด้วยใจที่เราห่าลางเทื่อบ่มีเงินเดะค่ะบ่มีเงินพอสิว่าสิได้เฮ็ดได้สร้างแต่ว่าถึงเวลาปู่ว่าคันสิเฮ็ดรับปากเพิ่นว่าสิเฮ็ดเพิ่นเพิ่นก็ให้มาโลดน่ะค่ะ
ครับผม ครับผม
งวดนี้แม่ครูก็คิดว่ามันต้องเข้าล่ะค่ะเพราะว่ามันมันเป็นปีใหม่แล้วเนาะค่ะปีใหม่ปู่คงจะเห็นว่าลูกหลานเดี๋ยวนี้กอบหมดซุคนแล้ว
ครับผม
<laughs> กอบหมดบริวารปู่กอบหมดทุกคนมีแต่ว่ามีแต่ใจสู้เนาะค่ะเราเฮ็ดงานให้เพิ่นเฮ็ดงานให้ปู่ปู่ก็มีรางวัลให้เราจั่งซี้ล่ะค่ะก็คือเฮ็ดด้วยใจนะคะเฮ็ดด้วยใจแม่นว่าบ่มีเราก็ได้เฮ็ดคือเก่าค่ะก็บ่อึดกินอึดใช้ก็คือให้ว่า เอฟ ซี สายบุญเนาะค่ะเพิ่นก็ฝากข้าวฝากน้ำมาจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
แล้วคุณนวรัตน์เพิ่นก็ฝากถุงจั่งซี้น่ะถุงดำถุงใหญ่ให้ว่าหลายผู้หลายคนที่เพิ่นร่วมแรงร่วมใจคนละเล็กละน้อยผู้ลางคนก็เป็นเจ้าภาพปลาร้านำแหน่ก็ได้ไปแจกคนจั่งซี้น่ะค่ะ
อืม ครับผม
คือวันที่หนึ่งนี่ก็เดี๋ยวแม่ครูเบิ่งก่อนพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
ครับ
ว่าสิได้แจกบ่แล้วก็เพิ่นก็ต่างอุดหนุนแม่ครูเนาะค่ะปลาร้าแม่ครูหอมหวนน่ะค่ะ
ครับผม
เป็นปลาร้าเป็นแจ่วบอง เอฟ ซี เพิ่นก็ผ่านมาทางยิ้มหลาย
ครับ
มื้อวานมื้อก่อนยิ้มก็ได้ส่งเนาะค่ะ
ครับผม
ให้ว่าส่งปลาร้าส้มตำจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ
ลองชิมเบิ่งนะคะห่าลางเทื่อก็ผู้ลางคนก็บ่รู้จักจุดจักสิไปซื้ออยู่ไสจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
ติดต่อได้นะคะทางทีมงานของเราสิเป็นเขียดบักแอก็ได้หรือว่าแตงโมหรือว่ายิ้ม นาคน้อยณัชชา สายตรงของณัชชากับแม่ครูเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ ได้หมดน้องยูกิหมู่นั่นล่ะค่ะ มันหลายอย่างเฮ็ดหลายองค์ประกอบหลายอย่างนะคะแม่ครูก็จั่งใดก็ให้กำลังแรงใจเด้อค่ะสำหรับหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยมื้อนี้ปู่ก็เว้ามาหนึ่งเก้าหนึ่งหกแม่นบ่แตงโมหนึ่งเก้าหนึ่งหก
แม่นค่ะ ค่ะ
พ.ศ. เกิดแม่ครูอายุแม่ครูจั่งใดจั่งพิจารณาเบิ่งปู่ว่ามื้อนี้ปู่เว้าว่าจั่งซี้ว่าวันที่สองเนาะวันที่สองปีใหม่วันที่หกมกราคมสองห้าหนึ่งห้าแม่ครูเกิดพ.ศ. สองห้าหนึ่งห้าอายุแม่ครูได้เท่าไหร่ผู้ว่าคันอายุแม่ครูได้เท่าใดผู้ใดตอบถูกผู้นั้นสิได้รางวัลแล้วว่าผู้นั้นสิมีโชคเราก็บอกแค่นั้นล่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
พ.ศ. สิบห้าอายุเท่าไหร่นะคะเกิดวันที่หกมกราคมนี่ล่ะค่ะก็พิจารณาเบิ่งเพิ่นให้เป็นคำพังเพยเปรียบเปยนะคะมันก็แล้วแต่โชคไผมันจั่งซี้นะแล้วก็มีคำหนึ่งอยู่ว่าอิหยังก็ปู่ปู่ปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยถิ่มบ่ได้เด้อค่ะเก้าเก้าเจ็ดลงไว้แต่อันยิ้ม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ฉายาเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็บอกเสียทั่วงอกคือเก้าเก้าสิบหกหกสิบเก้านี่ล่ะเก้าสิบหกหกสิบเก้าก็เลขตัวเก่านะคะ
ค่ะ เก้า ค่ะ
บ่หนีไปไสอยู่วนเวียนอยู่นี่ล่ะค่ะแม่ครูก็ได้สั่งเพิ่นไว้ที่สั่งเพิ่นไว้แม่ครูสั่งมีหนึ่งห้าหนึ่งห้าพ.ศ. แม่ครูแล้วก็ห้าสามอายุนะคะแม่ครูสั่งเพิ่นไว้เด้แล้วก็มีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดที่เน้นๆไว้มีสามสี่ตัวนะคะหนึ่งเจ็ดก็ถิ่มบ่ได้คือเก่าอืมก็ก็เอาไว้แต่เพียงว่าเฮาสิหนักตัวใดบางเทื่อบางทีปู่ไปให้ในความฝันนะคะเป็นตัวเลขตัวเบอร์เฮาก็อย่าถิ่มความฝันเจ้าของผู้ละคนมันก็บ่ได้พร้อมกันมันก็บ่รวยพร้อมกันคือเพิ่นว่านั่นล่ะมันก็สิมีตัวซอกแซกเห็นว่า
ครับ ครับ ครับ
คือแม่ครูหันซื้อสองศูนย์คักออกสองหนึ่งจังซี้มันเป็นจังซี้ล่ะมันซอกแซกจนได้ยิ้มฝันว่าได้ขับรถแดงปู่สองศูนย์เจ็ดหนึ่งจังซี้มันไปออกสองหนึ่งซะแต่มันออกอีหลีอยู่ในหั้นนะคะ
ครับผม
แม่ครูก็ไปเน้นสองศูนย์เจ็ดหนึ่งจังซี้ศูนย์เจ็ดนะคะแต่ว่าสำหรับหน้าสามตัวแม่ครูได้ท้ายสามตัวแม่ครูได้นะคะ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันบ่ได้รางวัลที่หนึ่งครับเลขท้ายสองตัวก็ได้นิดหน่อยนะคะงวดนี้แต่ว่างวดสิมานี่เอาใหม่นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จังได๋ก็ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานลูกหลานเดี๋ยวแม่ครูก็สิมาสรุปให้ช่วงระยะวันที่วันที่หนึ่งนะคะ
ครับผม
ขอพร้อมก็ขอเสียจวนนะคะ
ครับ
ว่าแนวทางของแม่ครูให้ตัวใดหยิบจับตัวใดแด่เนาะค่ะเอามือจ่อๆก่อนแต่ว่าแม่ครูก็ฝันว่าได้ขี่รถคันขาวหนึ่งหกแปดสี่นั่นล่ะแต่มื้อคืนวานนะคะหนึ่งหกแปดสี่วงกลมไว้ก็ได้เด้อเยี่ยมหนึ่งหกแปดสี่
ครับ
อันนี้คือความฝันว่าฝันเกี่ยวรถนี่ล่ะหามันเป็นไปได้เนาะ
ครับ
หนึ่งหกแปดสี่จังซี้นะคะหกแปดพัดพ่อสอใหม่เด้อ หกแปด พ.ศ. ใหม่ เพิ่นก็สิซื้อไว้อยู่ดอกเนาะ
ครับ
ค่ะ จั่งใดก็ให้กำลังแรงใจซุผู้ซุคนเด้อค่ะ ต่อสู้กับงาน ค่ะ ไม่ทำงานเราก็ไม่มีเงิน เราเฮ็ดงานรอ บางเทื่อบางทีเพิ่นประทานโชคลาภ เราไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ มันก็เฮ็ดให้เราได้แก้ ให้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แก้ปัญหาได้ แก้ปัญหารายวันได้ แก้ปัญหาครอบครัวได้จั่งซี้ล่ะค่ะ เทิงได้ส่งงวดรถงวดบ้าน ก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้ว่าระลึกถึงเพิ่นนะคะ นะโมสามจบนะคะ นะโมสามจบ อธิษฐานปู่ตา ปู่ชีปะขาว ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม ให้ช่วยให้ลูกให้หลานเด้อ ปลดเปลื้องหนี้สิน เราก็เว้าเอา อันใดมันดีมันงามเนาะค่ะ เว้าบ่ดีคิดบ่ดีมันก็ไปนำคำเว้าเรา คันเราเว้าดีคิดดีมันก็ไปนำคำเว้าเราคือเก่า แม่นบ่ยิ้ม
ครับ
มันอยู่กับคำเว้าคำจา อันใดก็ได้ นี่ล่ะเพิ่นว่าห่าลางเที่ยปลาหมอตายเพราะปากก็มีนะคะ เว้าบ่ดีคิดบ่ดีมันก็จุดจบของเจ้าของก็ลงท้ายด้วยการทำลายตัวเองนะคะ บางเที่ยบางทีคนเราอยากยกเจ้าของสูงเนาะค่ะแต่แต่บ่รู้ดอกว่าคำเว้าคำจาเฮ็ดให้เจ้าของต่ำลงก็มีเนาะค่ะ
ครับผม
อยากให้เขาตายเจ้าของเลยล้มละลายจั่งซี้
ครับผม
<laughs> มันมีหลายสิ่งหลายอย่างแม่ครูขอฝากไว้เนาะค่ะ
หลายอย่างครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้ว่าคนเราถ้าคิดดี ถ้าคิดดีอีหลีเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างคงจะบ่มีแนวทำลายเราได้ แต่ในเมื่อเราคิดบ่ดี เราอยากทำลายคนอื่น มันก็แพ้ภัยตัวเองเนาะค่ะ เห็นหลายคนที่เข้ามาหาปู่เนาะค่ะ
ครับผม
บางคนก็คิดดี เว้าดี ผู้ลางคนก็คิดบ่ดี ทำบ่ดี คิดบ่ดี เพราะว่าแม่ครูก็เฮ็ดอยู่ในจุดนี้อยู่แล้วเนาะค่ะ อยู่ในจุดนี้แล้วก็บ่ได้ไปก้าวก่ายชีวิตผู้ใด แล้วก็บ่ได้ก้าวก่าย แล้วก็บ่ได้ดูถูกคน
ครับผม
เออ ผู้ใดสิด้อยกว่าต่ำกว่าเรา เราก็บ่เคยดูถูกไผนะคะ
ครับ
เพียงแต่ว่าบารมีคนบ่เท่ากันแค่นั้น เพียงแต่ว่าคือแม่ครูเฮ็ดอยู่จุดนี้ แม่ครูก็บ่ได้ว่าสิร่ำสิรวยอิหยังมากมายนะคะ แม่ครูก็เฮ็ดด้วยใจใส่ศรัทธาของแม่ครูเองค่ะ เริ่มต้นจากศูนย์เนาะค่ะ
ครับ
ที่ได้มายืนหยัดให้คนได้รู้จักว่าแม่ครูหอมหวนคือใครนะคะ จั่งซั้นคนทั้งโลกคงจะบ่รู้เนาะค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูเฮ็ดไป เฮ็ดจะแจ้งนะคะ เฮ็ดโปร่งใสจั่งซี้ล่ะ คือจั่ง เอฟ ซี มาก็ได้มากราบปู่ ได้มาคารวะปู่ แล้วก็มาเห็นแม่ครูได้แห่ต้นเงินต้นคำจริง
ครับผม
ได้สร้างจริง ทุกสิ่งทุกอย่างวัดป่าศาสนุมนวรารามเนาะค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ
ครับ
เฮ็ดถนนหนทาง เฮ็ดวัด เฮ็ดศาลา สร้างศาลา สร้างหญ้าเก้าเศียรก็เสร็จเรียบร้อย แล้วพร้อมหุ พร้อมกับหอปู่ตา
ครับ ถนน
ฉายาเก้าเก้าเกตก็เห็นเป็นน้ำตกก็เห็นจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ
ให้ว่าเป็นรูปธรรมหมดเนาะค่ะ พร้อมกับวัดป่าบ้านมืดนะคะ ที่สะ สาย ให้ว่าสายใหญ่ของเรา จุดใหญ่ของเราคือวัดป่าบ้านมืดฉายาปู่เททอง หรือว่าปู่ทำพะเนียงของเราเนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็เป็นโตเป็นตนอยู่นี่ล่ะ อืม ปู่ก็ได้ เพิ่นก็ว่าสร้างไปเลยแม่ครูปู่ก็บ่มีปัญญาดอก บุญบารมีบ่ฮอดบ่ถึงได้แค่นี้แม่ครูบ่มาเฮ็ดมาสร้างก็วัดวาอารามก็สิเศร้าสิหมองเลาก็ว่าจั่งซี้เนาะ
ครับผม
บัดนี้แม่ครูก็ได้ไปตกลงกับครูบาอาจารย์ยกไว้เหนือหัวเนาะค่ะ
ครับ
ก็ขอสร้างปู่อนันตะเจ็ดเศียรสององค์ก่อน
ครับ
ได้สร้างเรียบร้อยแล้วก็จั่งมาบูรณะนะคะ บูรณะ
โบสถ์
ให้ว่าโบสถ์เนาะบูรณะโบสถ์ค่ะแล้วก็เอฟ
ครับ ครับผม <clears throat>
ซี สายบุญเพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานแต่เริ่มแรกนะคะเพิ่นติดตามแม่ครูมาเพิ่นก็ได้เฮ็ดได้สร้างนำแม่ครูเนาะค่ะ
ครับ
ห้อยแขนกันไปผู้ละเล็กละน้อยแล้วก็บ่มีการเรี่ยไรค่ะบ่มีการเรี่ยไรคือเพิ่นถวายด้วยใจ เพิ่นเฮ็ดด้วยใจ เอฟ ซี ก็ได้นะคะเพิ่นก็นับถือมานี่ล่ะที่ที่ต้นแบบที่ที่ได้มาเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ได้มาเฮ็ดประตูโค้งจั่งซี้เนาะค่ะงบประมาณหลายเติบแล้วก็พร้อมกับให้ว่ารั้ววัดอันกำแพงวัดน่ะ
แม่นครับ
ครับ
ค่ะก็ได้เฮ็ดใหม่พร้อมกับ เอฟ ซี สายบุญเพิ่นเห็นห้องน้ำบ่งามบ่ดี
ครับ
แม่ครูก็มาปรับปรุงเปลี่ยนใหม่เฮ็ดใหม่นะคะนี่ล่ะ
ก็คือ
ทุกสิ่งทุกอย่างให้ว่าเห็นเป็นรูปธรรมหมด
ก็คือวัดป่าโนนจำปานี่แม่ครูสร้างแล้วแม่ครูก็บ่ได้ไปเอาไปหยังเลยนะครับ
ค่ะ แม่น ค่ะแม่ครูไปสร้างอยู่วัดโนนจำปาก็ไปเห็นบ่แต่เริ่มแรก
ครับเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ได้ใช้ได้สอย
สร้างไปแล้วแม่ครูก็บ่ได้ไปแอบไปอ้างว่าเอออันนี้อันนั้นอันนี้คือเราสร้างเพื่อว่าผู้ไปทีหลังหรือว่าคนรุ่นใหม่ได้ไปกราบไปไหว้จั่งซี้นะคือคือบ่ได้เป็นของแม่ครูเดะค่ะ
แม่นครับ เออครับผมอา สิได้อยู่ได้เซาจั่งซี้นะ
เออแม่นคนไปมาสะดวกสบายห้องน้ำห้องในคือศาลาจั่งซี้ไปสร้างฝนตกฝนรำว่างหั้นเพิ่นก็เฮ็ดจ่างป่างอยู่ก็บ่ทันแล้ว
ครับ ครับผม
เทิงสระเทิงเทิงมุงหลังคาเทิงปูกระเบื้องมีแต่บุญล้วนล้วนนะคะเราเราภูมิใจโลดภูมิใจในจุดนี้ที่เราได้เฮ็ดได้สร้างก่อนเราสิลาโลกไปคือเพลงสุดท้ายคือคือแม่ครูแต่งเพลงเนาะค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับ
เพลงสุดท้ายคำว่าสุดท้ายก็คือจุดจบของคู่คนต้องเจอเนาะค่ะอันนี้กลั่นกรองออกมาเองอาจจะแม่นปู่ตาพาแม่ครูแต่งนะคะ
ครับ
คือเพลงสุดท้ายนะสิ่งสุดท้ายนะ
สิ่ง
สิ่ง
คะ
สุดท้ายครับผม
สุดท้าย
บ่แม่นเพลงสุดท้ายคือสิ่งสุดท้ายสิ่งสุดท้ายของมนุษย์สิ่งสุดท้ายที่เราได้มาเกิดมาเป็นคนทำดีไว้นะคะให้ว่าอดีตเรามันบ่สวยหรูจักคนเนาะค่ะอดีตเราสิเป็นร้างเป็นหม้ายทุกคนมีบาดแผลนะคะนักรบย่อมมีบาดแผลคือการเราเสี่ยงโชคก็ต้องมีบาดแผลแต่ที่นี่ในเมื่อเราคิดได้ทำได้อายุขัยเรามันก็เปลี่ยนตามวัยเนาะค่ะเรามาเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเราใหม่เริ่มเฮ็ดเริ่มสร้างเข้าวัดฟังธรรมเพราะว่าอายุเรามันก็บ่ได้รอเราเดะปีนี้แม่ครูห้าสองปีหน้าห้าสามจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ ครับผม อืม
ครับ
ครับผม
เพราะว่ามันครึ่งคนแล้วเนาะค่ะมันครึ่งแล้วมันค่อนแล้วจั่งซี้นะอันใดที่มันเป็นประโยชน์เนาะค่ะประโยชน์ของสังคมจั่งซี้เราเฮ็ดไปนะคะอย่าไปอิจฉาตาร้อนกันเราเฮ็ดไปในหน้าที่ที่เราได้เฮ็ดได้ทำเราจงภูมิใจที่ได้เป็นลูกศิษย์ปู่ตาปู่ชีปะขาวเนาะค่ะซุคนแม่ครูให้กำลังแรงใจแม่นมื้อนี้บ่ได้แม่ครูก็ยังยืนหยัดอยู่จุดเก่าก็สิตายพร้อมกันนั่นล่ะติ ตายพร้อมกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คันแม่ครูหมดบุญวาสนาได้เฮ็ดได้สร้างนะคะก็สิแม่นหมดเท่านั้นเพราะว่าแม่ครูเคยอธิษฐานจิตนำปู่เนาะค่ะขอเฮ็ดขอสร้างนะคะจนกว่าชีวิตจะหาใหม่ค่ะขอรับใช้ปู่ชีวิตนี้ขอมอบให้ปู่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นคุ้มครองแม่ครูที่ให้ชีวิตใหม่ให้มีอยู่มีกินให้มีบ้านมีรถให้บริวารได้อาศัยไผพึ่งเนาะค่ะนี่ล่ะให้กำลังแรงใจต้องฮักกันนะคะให้ว่าคือจั่งลูกศิษย์ลูกหาปู่จั่งซี้ล่ะมาบ่ให้อิจฉาตาร้อนกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคนเข้ามาเจาะลึกจั่งสิเข้าใจ
ครับผม
บ่แม่นว่าเราเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้เราต้องอย่าคิดมากคันคิดมากทำงานบ่ได้นะคะคันคิดหลายก็ทำงานบ่ได้ปล่อยโปร่งปล่อยวางไป
ครับ ครับ
ค่ะชีวิตเราก็สิดีขึ้นเนาะพ่อกบเนาะ
ครับ
<laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ล่ะค่ะนำกันมาก็สิมีแตงโมมียิ้มมีพ่อกบแม่ปัดนะคะพร้อมกับทีมงานของเราหลายๆคนแล้วก็น้องหญิงน้องไอ้พร้อมกับขาเหี้ยนก้านยาวแล้วก็พร้อมกับนาคน้อยนะคะหลายผู้หลายคนแม่ครูบ่ได้เอ่ยนามเสี่ยถั่วงอกจั่งซี้ถั่วงอกเพิ่นก็มาด้วยใจนะคะกับเมียเพิ่นให้ว่าเที่ยวทางกรุงเทพกับอุดรว่าแม่นทางหน้าแล้วเดะพ่อ
ครับ
สู
เดี๋ยวนี้
สูสีกันกับพ่อบุญมากเลย <laughs>
<laughs> พ่อเออพ่อบุญมากแม่ประไพเดี๋ยวนี้ก็ยังนั่งอยู่นี่
เออ ครับ
เออพ่อบุญมากเพิ่นสิเฮ็ดบุญบ้านวันที่สองนะคะ
ครับผม
ลืมเว้าให้ฟัง
อา
เฮ็ดบุญบ้านวันที่สองก็สิได้อาจารย์สมจิตบ่อทองนักร้องรับ้เชิญ
โอ ครับผม
พร้อมกับแม่ครูเด้อค่ะเด้อไปเด้อทางน้ำพองพุ่นล่ะค่ะเพิ่นถอดตัวไป
อา อืมครับ
ปู่ตาก็สิไปฟ้อนแยะๆอยู่พุ่นล่ะ
ครับ
<laughs> แล้วบัดนี้อย่าลืมพวงมาลัยให้ให้ปู่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
<chuckles>
บอกพ่อบุญมากพ่อสิให้หกสิบเก้าว่าซั่นว่ายิ้ม
อืม หกสิบเก้า
หกสิบเก้าบาทอืมอย่าลืมอย่าลืมว่าซั่นหกสิบเก้าปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดก็ยังว่าจั่งซี้ล่ะอย่าแม่นบ่เว้าขึ้นมาแต่อย่าแม่นลืม
อืม ครับ พวงมาลัย
กับสิบหกเออหกสิบเก้าหกหนึ่งเก้านั่นล่ะ
ครับ
หมุนเหรียญเอาค่ะ
ครับ
หกหนึ่งเก้าเอาให้มันหมดเด้ออย่าแต่หนึ่งเก้าหนึ่งหกเก้าหกบ่เอาบ่ได้เด้ <laughs> นั่นล่ะบอกพ่อบุญมากอย่าลืมเด้อว่าซั่นว่าอย่าอย่าลืมพวงมาลัยให้ปู่ให้ย่าหกสิบเก้าเด้อเลาว่าเพราะว่าก็สิได้เอาหมอลำสมจิตบ่อทองไปรำให้พร้อมกับแม่ครูเนาะค่ะให้ว่าเป็นวงของตูมตามนี่ล่ะค่ะตูมตามมิวสิก
ครับผม
เพิ่นก็ถอดตัวแม่ครูไปก็ได้ไปถิ้มกันบ่ได้นะคะกับพ่อหำเพราะว่าให้ว่าติดตามกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะเพิ่นก็แม่นเพิ่นสิถือบ่ถือเพิ่นก็มาคือเก่ายิ้มเฮ็ดบุญคือเก่าทำบุญคือเก่าแม่ครูมีบุญได้เพิ่นก็บ่เคยพลาดนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะแต่ว่างานวันเกิดแม่ครูวันที่หกมกราก็สิจัดได้เยี่ยม
ครับผม
ก็มีวงดนตรีคือเก่าแต่ว่าบ่เอาชุดใหญ่ก็อาจารย์สมจิตมาคือเก่าเพิ่น
ครับ
ค่ะ
มาช่วยการช่วยงานนะคะเพิ่น
อ๋อครับผม
คือคือด้วยใจใสศรัทธานี่ล่ะคือเพิ่นมาเห็นเฮาเฮ็ดแล้วก็มาเห็นปู่เพิ่นเว้าดีเว้าม่วนจั่งซี้
อ๋อครับ
แล้วเพิ่นเลาเลาว่าเกิดศรัทธาเพราะว่าเพิ่นหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเพิ่นก็ได้งวดนั้น
อ๋อ อาจารย์นักดนตรีเปล่าครับ?
อันอาจารย์สมจิตบ่อทองกับกับทีมงานเพิ่น
อ๋อครับ อื ม
น่ะ หลายสิ่งหลายอย่างนี่ล่ะค่ะ องค์ประกอบเนาะ
ครับ
เราก็นับถือกันจั่งซี้ล่ะค่ะคือเราก็
ครับมีบุญร่วมสร้างกัน
เอ้อ มีบุญร่วมสร้าง ถือว่าเรามีบุญร่วมสร้างเป็นลูกเป็นหลานปู่หมดซุผู้ซุคนเนาะค่ะ
ครับ
ครับผม
อ่า หมดแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
เขียนได้ไปเนาะ
ได้แล้วครับ
อ่าขอแม่ครูขออวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ
เคครับ
จงคุ้มครองรักสงรักษาลูกหลานบ้านเมืองให้อยู่สุขจิตเย็นเย็นเนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานมีสุขภาพแข็งแรงเงินจงไหลนองทองจงไหลมาสาธุค่
สาธุสาธุ
สาธุครับสาธุ
ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ แตงโมพารวยค่ะ แตงโมพารวยกราบสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่กำลังเข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ทางช่องแตงโมพารวยค่ะ แต่มื้อนี้แตงโมพารวยก็ได้นำคำเว้าคำจาของปู่ตา หรือว่าที่ลูกหลานคารวะองค์ปู่เนาะค่ะ เป็นคำเว้าคำจาของปู่ค่ะ เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเราได้ติดตามได้มารับชมค่ะ ค่ะ เพราะว่าปู่ยังบ่ออกคลิปเนาะค่ะ ก็เลยเอาแต่คำเว้าคำจาที่ปู่ประทานโชค บ่ว่าจะเป็นค่าน้ำมูกน้ำมัน หรือว่าค่าก๋วยเตี๋ยว หรือว่าค่าขนมข้าวต้มที่ปู่ประทานโชคให้กับลูกกับหลานที่ลูกหลานคารวะองค์ปู่เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แนวทางของปู่ตาค่ะ ปู่ให้ เอฟ ซี ของน้องไอเนาะค่ะ เพราะว่าไอก็ค่ะ เอฟ ซี ผ่านมาค่ะได้แตงโมว่าคุณแม่ก็ได้เป็นตัวแทนของน้องไอเนาะค่ะ เอาขึ้นแต่งขันขึ้นคารวะองค์ปู่ให้ค่ะ ปู่ตาให้ เอฟ ซี น้องไอเฮาก็คือหนึ่งหกค่ะ แล้วก็ปู่ให้แตงโมค่ะหนึ่งเก้า แล้วก็สำหรับพ่อบุญมากหรือว่าเสี่ยถั่วงอกปู่ให้หกเก้าหกสิบเก้าจั่งซี้ก็ได้ และปู่บอกว่าอายุแม่ครูก็คือห้าสิบสาม พศหนึ่งห้า แต่ว่าเป็นหยังคือบอกไอ้เก้าศูนย์ค่ะ ผู้ใดออกเก้าศูนย์ค่ะ ถ้าอายุเก้าสิบค่ะ ตายเรียบว่าซั่น ถ้าห้าสิบสามนี่คือรอดว่าซั่นว่า ปู่เฮาว่าเด้อค่ะ ฟังเอาดีๆค่ะ เพราะว่าแตงโมก็เอาคำเว้าคำจาของปู่เฮามาให้ เอฟ ซี เฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ยังบ่ออกคลิปค่ะ และปู่ก็บอกว่าพญานาคมีจักเศียรค่ะ พญานาคปู่บอกว่าองค์ปู่พญานาคก็คือเก้าเศียรค่ะ แล้วก็อย่าลืมหอปู่ตาเก้าเก้าเจ็ดหอปู่ชีวขาวเก้าเก้าแปด แล้วก็อย่าลืมความฝันของแม่ครูเนาะค่ะหนึ่งหกแปดสี่ค่ะ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่อง เพราะว่าน้องไอหรือว่าแตงโมเนาะค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางที่ปู่ประทานโชคให้ บ่ว่าจะเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันหรือว่าค่าขนมข้าวต้มที่ปู่ประทานโชคให้ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะบ่ว่าจะไปกินร้านใดก็ขอให้โชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆค่ะ ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ตาหรือว่าองค์ปู่ชีปะขาวค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ